สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าในพระชาติที่ 9 วิทูลบัณฑิตชาดก บัณฑิตแห่งราชสำนักผู้มีปัญญาเฉียบแหลมนามว่าวิทูระ เป็นผู้สอนอรรถธรรมและถวายความรู้ด้านต่างๆแด่พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะแห่งกรุงอินทปัตถ์ จนเป็นที่เลื่องลือไปสามภพภูมิ ทั้งพญานาค พญาครุฑ และสวรรค์ กาลหนึ่ง พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ ทรงเล่นสกาพ่ายแพ้ต่อปุณณกยักษ์ เพราะปุณณกยักษ์ใช้อิทธิฤทธิ์กลโกง และขอสิ่งเดิมพันเป็นวิทูรบัณฑิต แม้มหาราชาไม่ยอมทำตามสัจจะ แต่วิทูระเป็นผู้ถือวาจาสัตย์ จึงยอมเสียสละไปกับปุณณกยักษ์ ผู้ประสงค์เพียงหัวใจของพระองค์เพื่อนำไปมอบให้นางอิรันทตี ธิดาพญานาคผู้ออกอุบายว่า หากผู้ใดนำหัวใจของพระองค์มาได้ นางจะยอมเป็นภรรยาผู้นั้น ปุณณกยักษ์ผู้หลงใหลในความงามของนางพญายักษ์ได้นำตัววิทูระควบม้าสินภพ เหาะขึ้นกลางอากาศหมายเอาชีวิตด้วยวิธีต่างๆ แต่พระองค์รอดตายราวปาฏิหาริย์ และได้สนทนาธรรมกับพญายักษ์ ไม่ให้ทำลายมิตร จนเกิดความศรัทธาเลื่อมใส และลงเอยอย่างสุขสงบทุกฝ่าย บารมีที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญในพระชาติที่ 9 นี้ คือสัจจะบารมี บารมีของผู้มีสัจจะทั้งต่อตนเองและผู้อื่น จะส่งผลให้ผู้นั้นพ้นภัยอันตรายนานาได้ หากชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอนี้ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ